โจทย์ปัญหาความน่าจะเป็นข้อที่ 20 จงสร้างจำนวนเต็มบวกที่มีค่าน้อยกว่า 1,000 ที่ประกอบไปด้วยเลขโดด 0 1 2 3 4 และ 5 จะสร้างได้ทั้งหมดกี่จำนวน ในวงเล็บแต่ละจำนวนห้ามใช้เลขซ้ำกัน ในข้อนี้ห้ามใช้เลขซ้ำกันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะสร้างได้กี่จำนวนนะครับ ครั้งนี้นะครับเราจะต้องสร้างจำนวนเต็มบวกนะครับที่มีค่าน้อยกว่า 1,000 น้อยกว่า 1,000 ก็คือเป็นเลข 3 หลักนั่นเองนะครับ หลักร้อย เราก็จะคิดในรูปแบบที่ว่าค่อยๆคิดนะครับ ทีละรูปแบบว่าเลขหลักเดียวเนี่ยมีได้กี่จำนวนนะครับ เลข 2 หลักเนี่ยมีได้กี่จำนวน แล้วก็รวมถึงเลข 3 หลักนะครับ มีได้กี่จำนวน แล้วก็เอาแต่ละจำนวนในแต่ละหลักนั้นนะมาบวกกันก็จะเป็นจำนวนทั้งหมดที่เราจะสร้างได้นะครับ ใช้กฎการบวกนั่นเองก็คือ หาการสร้างในแต่ละรูปแบบให้ได้ก่อน ก็คือหาจำนวนในแต่ละรูปแบบให้ได้ก่อน แล้วก็สุดท้ายนำมาบวกกันนะครับ มาดูเลขหลักเดียวก่อนนะครับ เลขหลักเดียวนะครับ หลักหน่วย เลขหลักเดียวก็ เราไม่สามารถจะใช้เลข0ได้ เพราะว่า เขาบอกว่าเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับ0ไม่ใช่จำนวนเต็มบวก เป็นจำนวนเต็ม0เพราะฉะนั้นเลขหลักเดียวเนี่ย เลขที่เราเอามาใช้ได้ก็จะมี 1 2 3 4 และ 5 นะครับ 1 2 3 4 และ 5 ก็คือมี 5 จำนวนด้วยกันนะครับ ก็คือ 5 วิธีนะครับ 5 วิธี โอเค เลขหลักเดียวเราได้ 5 วิธีแล้วนะครับ เก็บไว้ก่อน หลังจากนั้นเราก็มาดูต่อไปเป็นเลข 2 หลักนะครับ เลข 2 หลัก เลข 2 หลักนะครับ เลข 2 หลักก็จะสร้างหลัก 10 แล้วก็หลักหน่วยนะครับ หลัก 10 เนี่ยเราจะ เลือกเลข 0 ได้ไหมครับ หลัก 10 เลือกเลข 0 ไม่ได้นะครับ เหมือนกับคลิปก่อนหน้านี้ที่เราเคย สร้างเลข 2 หลักมาแล้ว เราจะไม่เอาเลข 0 มาอยู่ในหลัก 10 นะครับ เพราะฉะนั้นในจำนวน 6 ตัวเลขนี้ในการที่จะเลือกทำหลัก 10 มันก็จะมี 1 2 3 4 5 ได้ 5 ตัว หลัก 10 เนี่ยเราเลือกได้ 5 ตัวนะครับ เลือกได้ 5 ตัว คุณครูเขียนแบบนี้เลยนะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วย เนื่องจากว่าห้ามใช้เลขซ้ำกันนะครับ เนื่องจากว่าห้ามใช้เลขซ้ำกัน เพราะฉะนั้นเมื่อหลัก 10 ถูกใช้ไป 1 ตัวนะครับ จากทั้งหมด 6 นะครับ มันก็จะเหลืออีก 5 ตัวเช่นกันนะครับ หลักหน่วยก็เลือกได้ 5 ตัวเช่นกัน หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยจะเป็น0ได้แล้วนะครับ สมมุติว่าหลัก10เราเลือกเลข5ไปเนี่ย หลักหน่วยก็1 2 3 4 5 จะมีด้วยกัน5ตัว หรือถ้าหลัก10เราเลือกเลข3ไป หลักหน่วยก็จะ1 2 3 4 แล้วก็5ตัว ก็คือหลักหน่วยจะเลือกได้5ตัว หลัก10เลือกได้5ตัวเพราะเราไม่ใช้0นะครับ เพราะฉะนั้นจำนวนวิธีทั้งหมดนะครับ ในกรณีของเลข2หลักนะครับ ก็มันเกิดขึ้นต่อเนื่องกันนะครับ หลัก10ไปหลักหน่วยเกิดขึ้นต่อเนื่องกัน ก็เป็นการคูณกันนะครับ5คูณ5ก็จะได้ เป็น25วิธีนะครับ25วิธี ต่อไปเป็นเลข3หลักนะครับ เลข3หลัก เลข3หลักนะครับ เลข3หลัก ก็จะมี หลักร้อยนะครับ เลข3หลักจะมีหลักร้อย หลักร้อยไม่สามารถเป็นเลข0ได้เช่นกันนะครับ ตัวเลขแรกก็หลักร้อยจะมีเลือกได้ด้วยกัน5ตัวนะครับ5ตัว5ตัวเลขนะครับ ต่อไปเป็น หลัก10นะครับ หลัก10ก็จะ หลัก10นะครับเมื่อหลักร้อยเลือกไป5ตัวเลขนี้แล้วใช่ไหมครับ หลัก10เนี่ย มันก็จะต้องมีหายไป1ตัวถูกไหมครับแต่ตัวที่เหลือเนี่ยหลัก10มันใช้0ได้แล้วนะครับ หลักร้อย5ตัวเลขเนี่ยเพราะเราไม่เอา0มันเลยเหลือ5ตัว แต่พอมาเป็นหลัก10จาก6ตัวเนี่ยมันถูกใช้เป็น1ก็เลยเหลือ5ตัวได้ หลัก10ก็ใช้ได้อีก5ตัวเช่นกันนะครับ นักเรียนไม่งงนะครับ หลักร้อยที่เป็น5ตัวเนี่ยเพราะมันใช้0ไม่ได้นะครับ หลัก10ที่ยังเป็น5ตัวเพราะว่าเขาห้ามใช้เลขซ้ำกัน เมื่อหลักร้อยถูกใช้ไป1ตัวจาก6ตัวนะครับ ถูกใช้ไป1ตัวแล้วจาก6ตัวเนี่ยมันเลยเหลือ5ตัวนะครับ หลักร้อยหลัก10แล้วก็หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วย หลักหน่วยเนี่ยเมื่อหลักร้อยและหลัก10ถูกใช้ไปอย่างละตัว หลักหน่วยก็จะเหลือแค่4ตัวนะครับ จะเหลือแค่4ตัว จะเหลือแค่4ตัว เพราะฉะนั้น จำนวนวิธีทั้งหมดของเลข3หลักนะครับจำนวนวิธีทั้งหมดของเลข3หลักก็เอามาคูณกันนะครับ5คูณ4 20นะฮะ20คูณ5ได้100นะครับ ก็จะได้100วิธี100วิธีนะครับ โอเค เราก็ได้จำนวนวิธีในแต่ละรูปแบบเรียบร้อยนะครับ ในกรณีของ จำนวนเต็มบวกที่มีค่าน้อยกว่า 1,000 เนี่ยมี3รูปแบบด้วยกัน ก็คือมีเลขหลักเดียว เลข2หลัก แล้วก็เลข3หลักนะครับ แล้วก็เมื่อเราได้จำนวนวิธีทั้ง3รูปแบบเรียบร้อยแล้ว เราก็นำจำนวนวิธีทั้ง3รูปแบบนี้นะครับ มาบวกกัน มันก็จะได้เป็นจำนวน ตัวเลขทั้งหมดนะครับ ที่ เราต้องการนั่นเองนะครับ โอเค100นะครับ บวก25 125 บวก 5 ก็เป็น 130 นะครับ ได้ 130 จำนวนนะครับ โอเคได้ 130 จำนวน ครบถ้วนนะครับแต่คุณครูจะเขียนสรุปด้านล่างนี้อีกนิดนึงได้หรือเปล่านะ น่าจะพออยู่นะครับ ก็จะสร้างได้ทั้งหมดกี่จำนวนนะครับ แล้วก็เขียนว่า จะ สร้างนะครับ ได้ ทั้งหมดนะครับ จะสร้างได้ทั้งหมดก็จะเป็น 100 นะครับบวก 25 นะครับ แล้วก็บวก 5 เท่ากับ 130 จำนวนนะครับ ตามกฎการบวกนั่นเองนะครับเราก็นำแต่ละรูปแบบมาบวกกันแล้วก็จะได้จำนวนทั้งหมดนะครับ ที่สามารถเกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็เลขแต่ละจำนวนเนี่ยจะ เขาเรียกว่าไม่ได้ใช้เลขซ้ำกันเลยนะครับ ก็หวังว่านักเรียนจะได้รับความเข้าใจมากขึ้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องความน่าจะเป็นการสร้างจำนวนจากตัวเลขโดดที่กำหนดให้นะครับก็ลองย้อนกลับดูคลิปเก่าๆได้นะครับว่าในแต่ละเงื่อนไขเนี่ยที่แตกต่างกันคุณครูใช้วิธีคิดอย่างไรนะครับก็เพิ่มความเข้าใจให้นักเรียนได้เพื่อที่จะมีความมั่นใจมากขึ้นในการที่เราจะไปทำข้อสอบหรือว่าเจอแบบฝึกหัดที่มีลักษณะใกล้เคียงกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าในคลิปต่อไปคุณครูจะ ใช้ตัวอย่างโจทย์รูปแบบไหนนะครับเพื่อที่จะให้นักเรียนได้มีโอกาสฝึกหรือว่าเห็นตัวอย่างโจทย์กันก่อนจะได้มีความเข้าใจมากขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ